ภูเก็ตไข่มุกอันดามันท่ามกลางวิกฤตโควิด ตามธรรมเนียมครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ มารุตกับช่อง ที เค So Good นะฮะ หรือ TK News ในช่วงนี้นั่นเอง วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวภาคใต้กัน ไปดูว่าจังหวัดภาคใต้ภูเก็ตไข่มุกอันดามัน ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ ปกติแล้วนะฮะ เวลานี้ช่วงสงกรานต์แล้ว คนเยอะแน่นอนฮะ ฝรั่งเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยเต็มหาดเต็มทะเลนะฮะ อันนี้คือช่วงสงกรานต์แต่ในยามนี้ยามวิกฤตโควิดอย่างนี้ ภูเก็ตไข่มุกอันดามันฟื้นตัวสู่ธรรมชาติแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า ก็จากกรณีนะครับการแพร่ระบาดของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเอง ที่ยังไม่มีท่าทีเลยนะฮะว่ามันจะเบาบางลงเลย แต่มันก็อ่อนแรงลงหน่อยนะฮะด้วยยอดจำนวนผู้ติดเชื้อลดน้อยลง โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ซึ่งจากการแถลงของนายแพทย์ทวีสินนะฮะ วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเอง เมื่อวันที่ แปด เมษายนนี้เองนะฮะ ที่ผ่านมาระบุว่าภูเก็ตมีอัตราการแพร่ระบาดเมื่อเทียบกับสัดส่วนของประชากรภายในจังหวัด คิดเป็นร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะฮะ ว้าว ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ยกระดับความเข้มข้นของการคัดกรองบุคคลที่เข้ามาในพื้นที่โดยกำหนดล็อกดาวน์ไม่ให้ประชาชนเดินทางเข้าออกเลยในจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมถึง สามสิบ เมษายน หกสิบสาม นั่นเอง ก็จากสถานการณ์ที่มีการล็อกดาวน์ห้ามเดินทางเข้าออกในพื้นที่สำคัญสำคัญอาทิป่าตอง กะรน ลาวัย เป็นต้นนะฮะทำให้นักท่องเที่ยวเงียบหายไปจากชายหาดโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียว ไม่มีผู้คนออกมาเดินเพ่นพ่านทำให้ท้องทะเลและหาดทรายภูเก็ตในวันนี้นะครับ ได้รับการฟื้นตัวอย่างมากมายเลยทีเดียว ผมว่ามันก็เป็นข่าวดีนะฮะ ให้ทะเลให้สัตว์ทะเล ให้ผืนทรายได้พักฟื้นตัวเองบ้างนะฮะ กลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาติที่งดงามอีกครั้งหนึ่ง โดยในกลุ่มไลน์ชาวภูเก็ตตลอดวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาได้มีการแชร์คลิปท้องทะเลภูเก็ตในวันที่เจอวิกฤตโควิดระบาด ซึ่งเป็นภาพถ่ายที่มุมสูงนะฮะ จะเป็นภาพถ่ายจากโดรนนะฮะ แม้ไม่ชัดเจนว่าต้นทางมาจากไหนก็ตาม แต่ใครที่ได้รับชมคลิปดังกล่าวต่างชื่นชมนะฮะ กับความงดงามของท้องทะเลภูเก็ต ที่กลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งที่งดงามมากครับ สมกับคำขวัญที่ว่าไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่ม ว้าว สุดยอดมากครับ ผมเห็นภาพแล้ว อยากกลับไปเที่ยวจริงๆเลยเนี่ยถ้าไม่มีวิกฤตเนี่ยต้องไปเที่ยวสักครั้งแล้วฮะเรามาชมรูปภาพกันดีกว่านะฮะสำหรับ เกาะต่างๆสถานที่น่าเที่ยวในยามนี้ที่ภูเก็ตนั่นเองนะฮะไปดูว่า จะมีอะไรน่าท่องเที่ยวบ้าง แล้วโควิดหายเมื่อไหร่ไปเจอกันครับ ดูแล้วก็ชื่นใจนะครับผมนึกภาพตัวเองไปอยู่ในทะเล ได้เห็นทะเลสีฟ้าสีเขียวน้ำใสทะเลใสมากเลยนะฮะ ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะฮะแต่ว่าโรคระบาดก็คงต้องหายไปนะฮะถ้าโรคระบาดยังอยู่ก็อย่างนี้ก็ไม่เอานะฮะ ชัวร์เลยนะฮะหลายท่านคงคิดไว้ถ้าโรคระบาดหายเมื่อไหร่เนี่ยจะไปนู่นไปนี่จะกินนี่จะทำนู่นจะอะไรเนี่ยเยอะแยะต่างๆนานาแน่นอนส่วนผมก็เช่นกันครับคืออยากทำงานหาเงินแล้วครับเพราะมีแต่รายจ่ายนะฮะไม่มีรายรับเลยนะครับเออหลายคนก็คงคิดเช่นกันนะครับใช่ไหมฮะ โอเคครับนี่ครับความสวยงามของธรรมชาติและก็หลายๆที่ถ้าเจอที่ไหนดีๆผมจะเอามาฝากมารายงานให้ทุกท่านได้ทราบกันนะฮะผมว่าหลายจังหวัดก็คงเงียบสงบโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวนะฮะก็ให้ธรรมชาติได้พักตัวฟื้นตัว อะไรนะอุณหภูมิหมอกควันพิษได้เบาบางลงได้บ้างก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับจังหวัดภูเก็ตเอามาให้ได้ชื่นใจกันนะฮะให้มีความอยากเวลาโควิดหายแล้วไปเที่ยวกันครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนสมหวังในเงิน ห้าพัน นะฮะในวันจันทร์เป็นลุ้นกันผมอวยพรทุกคลิปเลยนะฮะโดยเฉพาะผมก็อยากอวยพรให้ผมเช่นกันนะฮะวันจันทร์นี้โชคดีได้รับเงิน ห้าพัน กันทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดีครับ